โดยในทุกๆวัน ณ โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ด้วยความห่วงใยของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระภิกษุสามเณรในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ก็ได้พร้อมใจกันมาร่วมถวายข้าวสารอาหารแห้ง ผักผลไม้ ตามฤดูกาล รวมถึงวัตถุดิบในการปรุงอาหารแด่พระอาจารย์ ซึ่งแต่ละท่านต่างชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลในครอบครัว มาร่วมสั่งสมบุญด้วยใจที่แช่มชื่นเบิกบาน อีกทั้งยังมีความตั้งใจคัดสรรและนำผักผลไม้ที่ปลูกไว้มาถวาย เพื่อนำไปประกอบเป็นภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม และศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาวัดพระธรรมกาย ก็สามารถร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งออนไลน์ได้ทุกวัน เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 40 นาที ผ่านระบบ Zoom ได้ที่ zoom072.com และสามารถส่งข้าวสารอาหารแห้งผ่านระบบขนส่งต่างๆ ตามช่องทางที่ท่านสะดวก มาที่พระนิวัตยติวัฒโน ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปี วัดพระธรรมกาย 23/2 หมู่ 7 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย 152-1-20208-7 สอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 15 ขออภัยค่ะ 087 518 5556 และ 080 602 1215 ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกันนะคะ